โอ๊ยแม่
มาพ่อต่อยเอง
โอ๊ย
หน้าลูก
จะโดนท่าหนูอยู่แล้ว เก็บมังคุดด้วยความเสี่ยง
โทรถามยายเรียมที่นู่นน่ะลูกเนี่ยร่วงอยู่เนี่ยเก็บได้
แม่ลองตุ๊บ
มีปีกล้วยด้วย ปีกล้วยไปแกง ปีกล้วยไปแกง โอ้ โอ้ กล้วยทั้งสองอันว่ะ สีดำ เออใส่กล้องใส่กล้วยโอเคตั้งหน่อยตั้งหน่อยตัวแม่สูงไป
โอเค
กำลังเด็ดปีกล้วย
อ่า เห็นแม่ไหมอ่ะ
อืม ไม่ไง
เปิดใกล้ๆหน่อยอืม
มาละ เอาไป
กล้องเสียรุ้ม นี่ หัวปี มันซูมยังไงอ่ะพ่อ
มันซูมได้นิดเดียว
อ๋อเหรอ
ต้องกดเลือก
อ๋ออ๋อมันไม่ต้องเลือกหรอก
เนี่ยมันมีตรงด้านขวามือมันจะมีเป็นเลขอยู่อะ ตัวนี้เนี่ยมันมีจุดนี้ถ้าเรากดขึ้นมาอย่างนี้มันจะซูม
อ๋อ
อ่ากดไปก่อนนี่อ่า อย่างนี้มันจะซูมได้แค่สอง
อ๋อ
แต่ถ้าเลือกความถี่น้อยอ่ะ ความคมชัดน้อยมันจะ ไปได้ถึงสี่
อ๋อ
อ่า ถ้าจะเอาขึ้นเอาลงก็กดตรงนั้นให้มัน อะไรของมึงเนี่ยตุ้งติ้งลงมาไหม เออ
หน้าคนสอยมังคุดค่อนข้างจะออกแนวจริงจังนิดหน่อยนะคะเล็ง
<laughs> โอ้มือสั่นแล้วจ้ะ
<laughs>
นี่จ้ะ เอาเลยจ้ะ
นี่มังคุดเดี๋ยวพึ่งนะ
อืม
อืม อือหือ สาวไทยบ้านปะเนี่ย เก็บอืมเก็บผักบุ้งไปให้พ่อ อืม
เอาใจบ้าน
หน้าตาหมวยอินเตอร์มากค่ะ รอถ่ายแม่ตอนขึ้นดีกว่า
เออ
เอาแม่มา อ่าเอาเลย แม่อย่าเอาหนูลื่นตกไปด้วยนะขอร้อง หนูไม่อยากเป็นคนเด็กของพ่อ
เลยนะพ่อ
ฮะบู
โอ้โหแล้วล่ะ โอ้กูจะไม่
อ่ะ
ไป โอ้ผักบุ้งเยอะเลยอ่ะ
อื
เอาไปใส่
ม
ไอ้นี่ ไปเดิน
นี่ไงพ่อลูกเนี่ย เนี่ย
อืมไม่อยากได้เลยลูกนี้ เอ้าหล่นให้กินเลย
คือไม่อยากจะต่อเลยนะทุกวันนี้ไม่ต่อเลยนะ สงสารแต่จะเก็บได้แต่ละลูก
โอ้โหมันสูงอ่ะ <coughs> ต้องปีนะแม่
พ่อไม่ต้องปีน ไม้มันเปราะเดี๋ยวก็หลังดอหรอก
ต่อแล้ว ไม่งั้นไม่ได้กินเลยต้นเนี้ย ปล่อยไม่ถึง
นะลูก อ๋อ
มันมา
หน่อยแม่ อือหือ
โอ้ หลุมลึกจัง ลงไปครึ่งแล้วให้นะ
อร่อย
มังคุดจากสวนเราเองนะคะ ลูกสวยๆก่อนเลย
บุฟเฟ่มังคุดเหรอ
อืม สดๆจากสวนเลย นี่ไง อืม
อือหือแซ่บ แซ่บ
โอ้ยาแค่เป็นเบาหวานก็พอแล้วแม่อย่าให้พิการด้วย ขอร้อง ขอเถอะ
แม่นั่งตู่แล้วมันจะขึ้นได้ไง อย่าตดก็พอ
ลงมาอย่าขึ้นไป แค่เบาหวานก็ไม่รู้จะรักษายังไงอยู่แล้วเนี่ย พิการอีกต้องอุ้มไปเจาะเลือดอีกเลย
ตัวยิ่งเบาๆอยู่
อืม กลัวดินเขายุบ ลงมา
แม่ดูสังขารตัวเองตอนนี้ด้วย
กิ่งผูกเลยอันนั้นอ่ะปีนโหนนี่โหนนี่ กิ่งมันผูกได้ เนี่ยดูดิ หวกเรียงเนี่ย แต่กิ่งดีๆก็ไม่เอา
ตายหาแล้วพลาดแล้วกูหาแล้วพลาดแล้วกู
ไป
ปะ
พอเถอะ ปีก่อนมันก็พ่อยังเคยรู้อยู่ว่า
ว่า นี่น่าคนน่าจะเหยียบหัก
เอา ดี สดๆจากต้นเลย ส้มตำด้วย ไง
เออฝึกแล้ว
ตกแล้ว เอาไปฝากยาเปล่า ตัวรับไม่ได้
ตรงไหนอะ
โอ้ยชิบหายแล้ว
อะไรพ่อลงดิ
สองแสน สองแสน
ลงดิพ่อยังไงต้องลงแล้วนะพ่อ
อุ้ยมันบินมาแล้ว หรือเปล่า หรือเปล่า หรือเปล่า
พ่อลงมาเถอะพ่อแค่นี้พอแล้วพ่อ จะได้ยกน้อยๆไปดิ
ทำไมไปปะ
พ่อเดี๋ยวผมก็ได้ไม้ไปเก็บก่อนนะ
แล้วใส่
ผมแบกไม้ไปกับพี่พีชไป ตามไป
<laughs>